นี้ครับนี่เรามาได้มาเป็นลูกตั้งติจากหน้าประตูครับของวิยนุช ห้าหกครับอาในจังหวะนี้ผู้รักษาประตูครับ โอ้โหนี่ได้ทักทายจากนำชัยอะไหล่ครับผู้รักษาประตูครับออกมายิงเองเลยครับหาแล้วก็นี่เพื่อนปิยนุชพิบูลห้าหกโอ้ลูกนี้ซามูเอลเอโต้มงมาลูกนี้พักอกลงได้สวยจะแทงมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านมาแล้วผู้เล่นหมายเลขสี่โดนติลูกนี้ก็ฟาวเสียแล้วครับเอาละครับฟรีคิกครับของดีนะครับนี่มัธยมบราซิลครับปิยนุช ห้าหกครับคุณอาครับ
เอาเลยครับนี่นะครับคุณหนุ่มครับนี่เขาบอกว่าเป็นบอลแชมป์เจ็ดสีของประเทศไทยนี่นะครับล่าสุดครับเซ็นแชมป์มาบาดๆเอาเลยครับวันนี้ฟุตบอลเงินแสนแห่งอำเภอเมืองพิบูลมังสาหารนี่นะครับวันนี้จะได้ตั๋วใบนี้ไปหรือเปล่าฮะนี่นะครับคำตอบอยู่ที่ทางด้านนี้ครับนำชัยอะไรรุ่นพี่ครับวันนี้ครับเจอกับรุ่นน้องเอาเลยครับสุดบทเก่าความเก่านี่ยกให้นี่ครับทางด้านนี้ครับนำชัยอะไรฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ครับได้ประตูดังเด่นขึ้นมาณกองเหตุโทษครับโครด้านนำชัยอะไรครับ
เอาละครับนี่ลูกลูกตั้งติดจากหน้าประตูขึ้นมานะครับกันเจ้าผู้รักษาประตูของนำชัยอะไรยกบอลจะจามาจังหวะนี้จิ้มออกมาบอลที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดลูกนี้ไปแล้วทางด้านกราบซ้ายเล็กจะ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 จี้เล็กจะจะจี้มารุ่นพี่ตามหลังตามหลังเล็กบังบังได้อยู่ครับนี่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของมัธยมบราซิลลูกนี้บังแล้วตีบอลย้อนขึ้นกลับมาบอลอยู่ที่ธันวาทัศรีธันวาทัศรีแล้วก็แล้วก็
หลุด
หลุดออกข้างไป
ออกออกทางด้านข้างครับแล้วก็สำเร็จวันนี้ครับได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นบอลทางด้านข้างครับโดยผู้เล่นทางด้านหมายเลขสิบสองครับจะทุ่มเข้ามายัดเข้ามาสำหรับนี้แล้วก็ตบเข้าไปแม่ไม่มีภัยเติมขึ้นมามาถึงผู้รักษาประตูของทางด้านนี่เลยครับปิยนุชห้าหก เอ็กซ์ อ่างศิลาคอนกรีตสำหรับวันนี้ครับผู้รักษาประตูนี่เลยครับค่อยๆขยับเขยื้อนขึ้นมามองไกลๆยกมาสำหรับวันนี้ครับผู้เล่นหมายเลขเก้าดูดบอลลงจังหวะนี้เอาเลยครับแม่ยกตบด้านเข้ามาด้านในหมายเลขสิบเอ็ดนี่นะครับกัปตันทีมห้องเครื่องนะครับโอ้โหนี่นะครับ ตัวขับเคลื่อนเกมครับมิดฟิลด์ตัวสำคัญเลยครับคนนี้หมายเลขสิบเอ็ดโอ้โห ล่าสุดนะครับคุณ คุณหนุ่มครับก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมนะครับของรายการแชมป์เจ็ดสีนะครับคนนี้ฮะเอาละครับลุยกันต่อสำหรับวันนี้ครับนี่นะครับขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายครับตบมาที่ทางด้านในเรือกำพลขยับเขยื้อนขึ้นมาโดยผู้รักษาประตูของทางด้านนำชัยอะไหล่เอ็กซ์ซักเซสปอร์เอาละครับสำหรับวันนี้ครับเราก็ขึ้นเกมไปที่ด้านกลับขวาครับแล้วก็ตบมาที่ทางด้านหมายเลขแปดสิบแปดนำชัยอะไรครับอย่างเป็นการครอบครองบอลของทางด้านนำชัยแล้วก็อะไรแล้วก็มาที่ทางด้านนี้นะครับกำพลขยับเขยื้อนขึ้นมาเอาละครับผู้รักษาประตูของทางด้านนี่นะครับดีหนึ่งประเภทหนึ่งขยับเขยื้อนขึ้นมาสำหรับวันนี้เอาเลยครับนี่เลยครับของดีเมืองอุบลราชธานีครับ
เอาละครับนี่นะครับกำพลขยับขับเคลื่อนขึ้นมานะครับนี่ผู้รักษาประตูขยับขับเคลื่อนมาอย่าได้ให้มีช่องนะครับจังหวะนี้กำพลลองใส่ลูกที่โฮแล้วก็โคตรกำขาหลุดออกหลังไปครับนี่แหละครับเลี้ยงเลาะเคาะเคาะขึ้นมานะครับผู้รักษาประตูอย่างกำพลแล้วก็ได้มีโอกาสได้ส่องไกลลูกที่วะนี้ครับยังไม่ตรงกรอบครับแล้วเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูขึ้นมาครับนี่ของปีรุษอาหกครับอ่าแล้วครับปียนุชอาหกหรือมัธยมบราซิลครับนี่ขยับขับเคลื่อนมาครับโอ้โหลูกนี้ยกยาวๆมาว่าไงแล้วจะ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 รับเข้ามือสบายครับกำพลแล้วก็ออกบอลยาวมาลูกนี้ทันรับทันทันรับทันลูกนี้เด้งกระดอนเลียงจานดีว่าผู้เล่นมาเลขแปดสิบแปดมีบอลย้อนคืนกลับมาให้มาลูกนี้ทำได้สวยที่ไหลมาลูกนี้แล้วก็ยิงเลี้ยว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 
เวีย เวีย
เลี้ยว
เออ
ลอย
โอ้โหครับเหลือจะเชื่อครับโอ้โหจังหวะโซโต้สวนกลับของด้านหนึ่งนำชัยอะไรครับโอ้โหมีพื้นที่ว่างครับตอกส้นย้อนมาเรือกับแปรโอ้โหเคาะมาให้ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่ครับแปรเข้าจังหวะนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำเลยครับทางด้านนำชัยอะไรครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาเลยครับนี่นะครับมันแน่นอนครับเวทีต่อจากนี้ไปจับตาดูให้ดีครับตีบอลย้อนมาใหม่ฮะทางด้านปิยนุช ห้าหก เอส นี่แหละครับอ่างศิลาคอนกรีตเอาเลยครับสำหรับจังหวะนี้เราก็มาที่ทางด้านผู้เล่นมาเลยครับเอาเลยครับพีรพลยกดอยาวขึ้นมาที่แดนบนสำหรับจังหวะนี้ครับแม่ลูกนี้ครับแม่ยังไม่ออกครับเกี่ยวบอลลงมาเล่นได้ครับตบเข้ามาด้านในเอาละครับศักดิ์สิทธิ์เอสขามใหญ่ว่ายังไงสำหรับจังหวะนี้แล้วก็ยังอยู่แล้วก็โอ้โหผู้เล่นหมายเลขสี่สำหรับจังหวะนี้เราก็ไปที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบขยับเขยื้อนขึ้นมาเอาละครับปิยยุทธ์ห้าหกจ่ายช่องนี้ครับแม่สวยงามครับแล้วก็ต้องตีบอลย้อนมาใหม่ครับผู้เล่นหมายเลขสี่ยังอยู่ที่ทางด้านนี่ครับปิยนุชห้าหกทันแล้วก็ไม่ทันทันแล้วก็ไม่ทันโอ้โหแม่หลุดออกทางด้านข้างครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นบอลทุ่มกับของนำชัยอะไรครับเอาละครับนี่โดยซามูเอลแล้วก็เอแล้วก็เอโต้ครับเอาละครับบอลทุ่มจังหวะนี้ครับมาไงครับนี่ให้มาเล่นมาสั้นๆใกล้ๆครับบอลอยู่ที่เอแล้วก็เอโต้ขยัดมาทำชิงมาลูกนี้ผู้เล่นมาดีเก้าสิบสองให้มาที่แปดสิบแปดลองใส่ลูกนี้โอ้โห โอ้โหหัวจะปวดกันจังหวะนี้ครับซามูเอลเอโต้พุ่งเซฟเหมือนแล้วผู้รักษาแล้วก็ประตูเลยครับเอาละสวนกลับเร็วนี่มัธยมบราซิลครับมาแล้วผู้เล่นมาเลขสิบหนึ่งแล้วก็กัปตันทีมกัปตันทีมฝากมาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดลูกนี้ว่าไงออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหนึ่งขยับกับเคลื่อนเลื่อนมาอาลูกนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของนำชัยอะไรกระดกลูกนี้มาสวยยัดมาตรงกลางลูกนี้ชิงเกาะแล้วก็แล้วก็หลุดมาจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าของนำชัยอะไรตีบอลย้อนขึ้นกลับมาครับที่รักษาประตูครับ
เอาละครับสำหรับจังหวะนี้ครับเล่นกันใหม่ครับนี่นะครับสับสกอร์จากจุดที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นทางด้านดำชัยอะไรครับขึ้นนำทางด้านนี้นะครับปิยนุชห้าหกครับสำหรับวันนี้ครับยังไม่ลิ่งไม่รีบครับไม่เดินก็ไม่เคลื่อนแล้วครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับตีบอลตกมาที่ทางด้านซ้ายขยับเขยื่อนขึ้นมาเอาละครับสำหรับวันนี้ครับขับเคลื่อนขึ้นมาโดยผู้เล่นหมายเลขห้าตบเขาด้านในจ่ายไปลูกนี้ครับแม่ผู้รักษาประตูครับรอยตัวเซฟจังหวะนี้ครับแล้วก็คว้างบอลยาวเร็วขึ้นไปสำหรับจังหวะนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านปิยนุชจ่ายจังหวะนี้เล่นวันถูโอ้โหออกจังหวะนี้ครับเล่นกันต่อสามารุเอลเอแล้วก็เอโตเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเอาละครับตีบอลย้อนมาครับสำหรับจังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบห้าเอาละครับยังอยู่ในด้านนำชัยอะไรแล้วก็ตีบอลย้อนไปที่ทางด้านกำพลยังอยู่ที่ด้านนี้นะครับแล้วกำแล้วก็กำพลตบไปที่ด้านซ้ายพาบอลขยักลากเลื้อยขึ้นมาแล้วก็ฟาวโอ้โหนี่เลยครับอาศัยประสบการณ์นะครับบางเหลี่ยมนี้ครับโอ้โหเรียกฟาวได้ฮะเอาละครับยังอยู่ที่บอลนะครับสมานุเอลเอโต้ครับคุณหนุ่มครับ
เอาละครับซามูเอลเอโต้นะครับตีบอลย้อนขึ้นกลับมานี่นะครับผู้รักษาประตูจากกำพลครับอาจังหวะนี้ครับนี่กำพลนะครับดึงจังหวะดึงให้นี่ครับมัธยมบาซีเข้ามาไล่ครับแล้วก็ยกจามาจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่ซามูเอลแล้วก็ซามูเอลแล้วก็เอโต้อะไรเอโต้ลูกนี้ยัดฝากมาผู้เล่นหมายเลขสิบห้าลูกนี้ว่าไงล็อกเข้าขวาลูกนี้ไหลกลับมาลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ที่นำชัยอะไรนำชัยอะไรออกไปทางด้านกับขวาบอลอยู่ที่ตักแล้วก็ตักกี้ตักแล้วก็ตักกี้ตีบอลย้อนขึ้นกลับมาที่กำพลครับอาลีกำพลจังหวะนี้ก็ฝากมานะครับผู้เล่นหมายเลขดีนะครับสามสิบสี่นะครับผู้ทำประตูขึ้นนำครับนี่ให้กับนำชัยอะไรเพื่อนมาแล้วก็ที่เจ้า ผู้รักษาประตูอย่างเจ้ากำพลครับโอ้โหนี่แหละครับนี่รอให้เดียมัธยมบาซินเข้าไปไล่เข้าไปบีบอะไรครับนี่รอจังหวะนี่โอ้โหนี่เป็นเทคนิคอีกอย่างครับของกำพลครับเอาลูกจังหวะนี้ก็ไม่มีใครไล่ไม่มีใครเดินครับก็ไม่เล่นเลยจังหวะนี้กำพลออกมาเลยจังหวะนี้กับบอลอยู่ที่บริเวณหมายเลขสามสิบสี่ยกเข้าขวาแล้วก็แตะเอามาลูกนี้ว่าไงฝากกับเพื่อนมาลูกนี้ว่าให้โอ้โหให้มาสวยกับช่องนี้เอาบอลอยู่ที่บริเวณหมายเลขสามสิบสี่ลูกนี้ดึงหลอกดึงหลอกแทงมาบอลอยู่ที่บริเวณหมายเลขสามสิบสี่กับมัธยมบาซินนี่ธันวาตามแย่งมาได้เตะยาสาทิ้งออกมาตะตะกี้โอ้โหไหลมาสมุยเอโต้ควายยิงโอ้โห คานละคานละคานสี่เก้าจังหวะยิงยิงโอ้โหสวยงามสำหรับเอและก็เอโต้ครับนี่โอ้โหแล้วก็ยังไม่เป็นประตูครับยังได้เป็นลูกคอร์เนอร์คิกครับของนำชัยอะไรครับคุณอาครับ
เอาละครับแม่รุยกันต่อครับโอ้โหนำชัยอะไรครับโอ้ทักทายมาเป็นจังหวะจังหวะนะครับในจังหวะเมื่อสักครู่นะครับสมรเวโต้แม่ยิงจังหวะเมื่อสักครู่ครับยังไม่เป็นประตูครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับในคู่นี้แล้วก็แพ้จังหวะนี้ครับโอ้โหนำชัยอะไรครับโอ้โหครับจังหวะนะครับลูกคอร์เนอร์ครับเปิดยัดเข้ามาลอยลอยพุ่งๆเข้ามาแล้วก็แพ้จังหวะนี้สวนเข้าไปครับนี่ครับหมายเลขสามสิบสี่โอ้โห แล้วก็ลูกเล่นขึ้นมานะครับเกียรติโทษนะครับของทางด้านเนี่ยนะครับปิยนุช ห้าหก เอ็กซ์ อ่างศิลา คอนกรีตแล้วก็เล่นขึ้นมาครับโดยผู้รักษาประตู ของทางด้านนี้ครับปิยนุชครับโยกยาวขึ้นมาสำหรับจังหวะนี้ลึกไปถึงนี่ครับเรื่องของทางด้านนำชัยอะไรครับมงสกิดทิ้งขึ้นมาเอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านนี้นะครับปิยนุชปั๊มกันจังหวะนี้เล่นกันต่อครับบอลยังไม่ออกเอาเลยเว้ยเอาละวาคู่นี้ครับนี่นะครับรอบรองชนะเลิศใครจะคว้าตัวใบนี้ครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศไปยืนรอชิงคู่นี้ครับเอาละครับบอลลุ้นครับนี่แหละครับนำชัยอะไรครับขึ้นนำไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คำตอบอยู่ที่ทางด้านปิยนุชห้าหกดีแล้วครับสำหรับจังหวะนี้รถก็ยังอยู่ที่ทางด้านนำชัยอะไรครับแม่หมายเลขยี่สิบสองครับโอ้โหครับนี่แหละครับตีบอลย้อนมาครับตกเข้าด้านในแล้วก็มาที่โอ้โหแม่ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้านนี้ครับปิยนุชพีรพลแล้วก็จ่ายยัดลึกขึ้นมาสำหรับจังหวะนี้ยังเหลือด้านนี้ครับนำชัยอะไรครับย้อนมาจังหวะนี้ครับแล้วก็โดนเบรบีบบีบจังหวะนี้ครับแล้วก็ยังอยู่ที่ทางด้านนี้นะครับปิยนุชห้าหกสำหรับจังหวะนี้ครับตบเข้ามาด้านในเอาละครับสำหรับจังหวะนี้โอ้โหยังเป็นการของของบอลของทางด้านนี่นะครับนำชัยอะไร X Success Sport แล้วก็ยังอยู่ที่ทางด้านนี้ครับกำพลสำหรับจังหวะนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านนี้กำพลยกยาวๆขึ้นมาสำหรับวันนี้แล้วก็หลุดออกออกทางด้านหลังครับ
อาในการดีกับลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครอบของปิยนุชห้าหกครับนี่ก็ลงมาเลยครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับเอโต้เหมือนกันครับนี่นำชัยอะไรมีเอโต้แล้วก็มัธยมบาชินก็มีเอแล้วก็เอโต้เช่นกันครับเอาละจังหวะนี้ครับนี่ยกจะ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 มาเอาว่าไงมงเช็ดลงมาลูกนี้ยังไม่ผ่านเจ้าตังกี้ยิงซัดไปอีกทีแล้วเลี้ยว
เลี้ยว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  ครับผมพี่น้อง
โอ้โหลูกนี้ครับ
เบอร์ไหนครับคุณหนุ่มครับเบอร์ไหนฮะ
เบอร์สิบหนึ่งครับผู้เล่นหมายเลขสิบกับไปตันทีม
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้หาบอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับ
นี่แหละครับมีให้เห็นบอกแล้วครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมทั้งในจอทีวีและนอกจอทีวีครับคุณหนุ่มครับ
โอ้โหสวยสุดงดงามครับลูกนี้ครับโอ้โหใส่เต็มข้อรอเต็มกล้องกันเอาละมาจังหวะนี้ครับมาแล้วเอแล้วก็เอโต้ลูกนี้เอาเอโต้ปะทะกันแล้วก็ติอัดมาลูกนี้เอาโต้ขอโทษกันโอเคโอเคโอเคครับฟาวครับหาได้กันจังหวะนี้ครับนี่
อ่า
ฟรีคิกของนำชัยอะไรครับ และลุกทุกกรณีครับสัญญาณนกหวีดจากกรรมการอย่างเดียวครับไม่อนุญาตให้เล่นเร็วครับหานะครับมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับนี่ของนำชัยอะไรครับนี่มาดูว่านี่จะหนีไปอีกหรือเปล่าครับสำหรับฟรีคิกระยะนี้ครับ อันนี้ครับฟรีคิกลูกนี้ครับนี่เท้าขวาปั่นโค้งโค้งโอ้โหยังปัดป้องไม่ได้ครับสลับผู้รักษาประตูอะไรครับมาอยู่ที่บริเวณหมายเลขสิบห้าตีบอลย้อนขึ้นกลับมาครับบอลอยู่ที่กำพลครับจังหวะนี้อะไรครับพลผู้รักษาประตูว่าไงครับออกมานะครับผู้เล่นหมายเลขแปดสิบแปดคิดจะนำชัยอะไรนำชัยอะไรลูกนี้ว่าไงแล้วก็บอลลึกยาวมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ครับออกบอลมาครับบอลอยู่ที่เอแล้วก็เอโต้นี่นะครับไปแล้วเอโต้ลูกนี้ว่าไงเอโต้ล็อกเข้ามาหักซ้ายลูกนี้โอ้โหและก็หลุดออกหลังไปครับคุณอาครับ
ยังอยู่ครับสำหรับวันนี้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับโยกยัดตัดเข้าซ้ายซัดด้วยซ้ายในวันนี้ครับบอลฉลับออกทางด้านหลังประตูครับเอาละครับสำหรับจังหวะนี้ครับเป็นลูกเล่นขึ้นมาในกรอบเขตโทษครับของทางด้านนำชัย